ค่ะแล้วณขณะนี้นะคะท่านประธานสาขานครนายกนะคะก็ มีท่าน
ครับ ผมเองในนามของจังหวัดนครนายกเนี่ยต้องขอขอบคุณ ทางการไฟฟ้าผู้จัดการไฟฟ้าจังหวัดนครนายกนะครับตลอดจนทีมงานเนี่ย ได้จัดงานในวันนี้ขึ้นประชาชนเนี่ย ได้รับบริการที่ดีสาธารณชนให้ให้รับทราบด้วยนะครับ อีกสิ่งส่วนราชการต่างๆตลอดจนพี่น้องประชาชนได้รับความร่วมไม้ร่วมมืออย่างดีนะครับเปิดหน่วยบริการทำบัตรประชาชน นอกสถานที่ให้ด้วยกับพี่น้องประชาชน
ครั้งเดียว สร้างความพึงพอใจ และตอบสนองวิถีชีวิตในสังคมเมือง
ค่ะลำดับนี้ค่ะ
ออไลท์ ใส่ใจทุกชีวิต
โอเคแล้วแล้วใครใครใช้บริการ
ค่าชำระค่าไฟ ครับ
ขอเชิญหมายเลข
ใช้ดาวเทียมดำเนินการได้เลย ต้องมองมอง ร่วมกับท่านด้วยครับเวลาจะมีอะไร เป็นเป็นเป็น เป็นหมู่บ้านรวมครับ เป็นเลขที่บ้านรวมของโรงเรียน ขึ้นไหมขึ้นไหม
วันนี้ทีมหาจังหวัด
อันนี้เป็น วันเดียว วันเดียว วันเดียว
ค่ะตอนนี้ท่าน